It's a good run down the right. It's in this lead.
I've been dreaming on in my head like I've seen it.
Now it's Messi.
A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating.
He's left his man.
I'm feeding this demon.
Sevilla.
Got a taste, can't erase bitterness in my face.
It's He's onside.
Work a job every day till your dreams fade away.
Header.
Like a card, never change, play the game that we say.
And another time. Messi.
I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Two minutes to turn it round.
I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Nice touch.
I'll keep dreaming on.
Going for goal!
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำตามคำเรียกร้องนะครับ หลายท่านโดยเฉพาะเด็กหงส์นะครับ อยากจะให้ลองรีวิวแบ็กซ้าย featured player ครั้งแรกของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับคอสตาส ซิมิคัสนั่นเองนะครับผม ค่าพลังตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม ณ ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ อาจจะดูธรรมดาธรรมดาสำหรับ แฟนบอลทั่วไปนะครับ แต่ไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับเด็กหงส์นะครับผมอายุในเกม ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับ ก็เป็นแบ็กซ้ายที่เล่นเท้าซ้ายธรรมชาตินะครับผม มาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ เติมเกมรุก เจ็ดสิบเจ็ด ครับ สามพี่น้องของบอล ball control dribbling tight possession นะครับ แปดสิบสี่ แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด นะครับ ส่งสั้นค่อนข้างน้อยนะครับผม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แต่วางบอลยาวก็พอใช้ได้นะครับ เก้าสิบสอง นะฮะ จบสกอร์น้อยนะครับ ไม่ใช่ตัวจบสกอร์นะ หกสิบสี่ นะครับลูกโหม่ง heading เจ็ดสิบ นะครับ ยิงลูกฟรีคิก เจ็ดสิบเอ็ด ลูกปั่นซ้าย แปดสิบแปด นะครับ สปีด เก้าสิบหก นะครับ สปีดต้น เก้าสิบสี่ นะครับ kicking power ยิงแรง แปดสิบสาม พลังกระโดด แปดสิบสอง ความแข็งแกร่งนะครับ physical contact นะครับ แปดสิบเอ็ด นะครับ balance ทรงตัว เก้าสิบเอ็ด และความอึดนะครับ เก้าสิบเก้า เต็ม max นะครับ ความอึดเป็นค่าพลังที่สูงสุดของซิมิคัสนะครับผม เกมรับเป็นยังไงครับ เกมรับ เจ็ดสิบห้า ครับ ball winning การเข้าแย่งบอล เจ็ดสิบสี่ ความดุดันในการเล่นเกมรับ แปดสิบเอ็ด นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ เท้าหลักของเขาคือเท้าซ้ายนะครับ แบ็กซ้ายเท้าซ้ายธรรมชาตินะครับ การใช้เท้าขวานะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยเลยนะครับผม สกิลนะครับผมก็มีเบื้องต้นนะครับผมอยู่ที่ เจ็ด สกิล สามารถเปิดเพิ่มได้อีก หนึ่ง สกิลนะครับ ก็มีสกิลครองบอลอย่าง cross over turn cut behind turn สอง สกิลนะครับ มีสกิลทำชิ่ง one touch pass pinpoint crossing เปิดบอลข้ามฟากจากด้านข้างนะครับ gamemanship skill เรียกฟาวล์สกิลสกัดบอล interception นะครับ และสกิลเลือดนักสู้ fighting spirit นะครับผม playing style ของเขาจะเป็น offensive fullback หรือ back จอมบุกนะครับคอตตัสซิมิคัสนะครับผมก็เป็นแบ็กซ้ายตัวใหม่ของลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็นี่เป็น featured player ครั้งแรกของเขาเลยนะครับผมในเกมนี้นะไม่เคยมี featured player มาก่อนนะครับผม base player เนี่ยเขาเป็นนักเตะระดับบอลเงินนะครับ base player เนี่ยทำเวลตันนะครับค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับผม คลิปนี้ผมรีวิวกับ full team ลิเวอร์พูลเลยนะ อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ก็น่าจะได้อรรถรสในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ผมขอเปรียบเทียบกับร่าง base player ให้ดูนิดนึงนะครับ ดูที่ความแตกต่างนะครับ ที่วงกลมสีแดงไว้ สาม จุดนะครับ ball control นะครับ บวก เจ็ด นะครับผม lofted pass นะครับ เปิดบอลยาวนะครับ บวก แปด เลยนะครับ แล้วก็ความอึดก็บวก แปด stamina เต็ม max ถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับผม ถึงแม้ว่าร่าง base เนี่ย speed จะเป็นค่าพลังที่สูงที่สุดนะครับ แต่เกมก็ไม่ได้ buff speed ให้มากนักนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะในเกมนะครับ ที่มาของร่างนี้นะครับก็คือทำผลงานทำ assist ได้นะครับผมลูกแรกนะครับในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนอริชไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่งนะครับจังหวะที่ assist ให้กับซาดิโอมาเน่หนึ่งลูกนั่นแหละครับผม แต่ถึงแม้ว่าจะเป็น feature ร่างแรกนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยย้ำไว้นะครับว่าเวลาเกมทำ featured player ออกมาเนี่ยเกมก็จะไปตั้งต้นที่ร่าง base player ก่อนนะครับ base player เขาเป็นนักเตะระดับบอลเงินค่าพลังก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะครับผมพอ featured player ออกมาเนี่ยก็ต้องเอ่อก็ต้องล้อไปตามกันนะครับผมทำให้อาจจะดูที่ความสามารถหลักเนี่ยบางอย่างที่มันจำเป็นสำหรับแบ็คนะครับผมอาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะครับเกมรับนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับเกมรับไม่ค่อยดีนะครับผมค่าพลังไม่ค่อยดีแต่ว่าก็อย่างน้อยมี skill interception มาด้วยนะครับ skill การเข้าปะทะบอลนะครับแล้วก็เกมรุกนี่สำคัญเลยฮะเปิดบอล ไม่ค่อยแม่น <laughs> ถึงแม้ว่าจะบวกถึง แปด นะครับสำหรับ Lofted Pass นะครับบวกให้ แปด เลยนะ แต่ว่า มันก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะครับ เก้าสิบสอง นะ โอเค การเปิดบอลยาว เก้าสิบสอง นะครับ วางโยนยาวๆ เก้าสิบสอง เนี่ยก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะ ไม่ได้สูงเปรี้ยงป้างนะครับ แต่พอใช้ได้ แต่ถ้าจังหวะที่ต้อง เอ่อเติมเกมรุกขึ้นไปนะครับ แล้วเปิดระดับเลียดๆอะบอล low อะครับผมระดับต่ำเนี่ย ค่าพลังน้อยมากนะครับ เปิดบอลไม่ค่อยแม่นเลยนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นหลายๆจังหวะนะครับ จังหวะการเติมขึ้นไปแล้วก็เปิดบอลแบบเบาบ้างนะครับผมข้ามไปบ้างนู่นเห็นไหม <laughs> เนี่ย หลักๆเลยนะก็คือเปิดบอลไม่แม่นนะครับผม การแก้ปัญหานะครับ เท่าที่เราทำได้นะครับ ก็เปิด skill เพิ่ม skill skill ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือ low lofted pass นะครับ เป็น skill เปิดบอลระดับต่ำนะครับผมที่เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับ จะแก้ปัญหาได้บ้างในระดับหนึ่งนะ แต่อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากว่าพื้นฐานเนี่ยค่าพลังตัวเลขการส่งบอลสั้น low pass นะครับ ถ้าเป็นจังหวะการส่งเลียดเปิดเลียดจากด้านข้างเนี่ย โอ้โห อันนี้ อันนี้น้อยมากเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับ เติมเกมรุกขึ้นไปนะครับ เสียดายที่ speed ไม่ได้ buff เยอะนะ ถ้า speed buff เยอะบวกเจ็ดบวกแปดอาจจะเต็ม max ถึง เก้าสิบเก้า ก็ได้นะครับ ต่อเนื่องครับ ยังเก็บบอลได้อยู่ครับ บอลจะออกแล้วเปิดด้วยซ้าย cross เข้าไปโอเว่นซ้ำอีกทีหนึ่งอืมก็มีเปิดเข้าบ้างนะครับ เปิดเข้าหัวบ้างนะครับ ผมเปิด เอ่อสูงบ้างนะครับ เปิดเลยบ้าง เปิดสั้นบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเปิดไม่ค่อยเข้า <laughs> ต้องลด speed ก่อนนะครับ พี่จะช่วยได้นะ ลด speed นะครับ เอี้ยวตัว สี่สิบห้า องศาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดด้วยเท้าข้างถนัดก็คือเท้าซ้ายอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนักเตะตำแหน่งแบ็คเนี่ยเราก็จะต้องอาศัยความสามารถของเขาในการเติมเกมรุกบ้างนะครับ นี่จังหวะสกัดดักบอลเมสซี่นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยปีกไปไม่ได้ก็ตันนะพอตันเนี่ยก็ต้องรอแบ็คเติมนะครับมีจังหวะนี้นะครับปีกขุบเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่าแบ็คเติมมาริมเส้นนะครับ โอ้แล้วตัดสินใจกระชากไปเองแล้วลอง ลองหามุมซัดหน่อย <laughs> ชนเสาครับซ้ำไม่ได้ อย่าลืมไปว่าไม่ใช่โรเบโตคาร์ลอสไม่ใช่ยอนอาริลิเซ่นะ <laughs> เติมขึ้นไปแล้วยิงไง <laughs> นี่จังหวะดักบอลสกัดบอลนะครับ ก็มี skill interception นะครับ แต่ว่าค่าพลังค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับความสามารถในการเล่นเกมรับของเขาไม่ว่าจะเป็น ball winning นะ ความดุดันอะไรเนี่ย แล้วก็เกมรับ defensive awareness นะครับ ผมก็ไม่ได้สูงนะครับ แต่ยังดีที่มี skill interception อยู่แล้ว เราไม่ต้องเปิดเพิ่มนะครับ ก็ใช้โควต้าไปเปิด skill low rated pass อย่างที่บอกนั่นนะครับ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลด้วยกันนะครับ เปรียบเทียบกับแอนดรูโรเบอร์สันแล้วกันนะครับ ร่างที่ตัน เก้าสิบห้า นะครับ ภาพรวมนะครับโรเบอร์สันก็ยังดูดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับเอ่ยนะครับ การครองบอลเอ่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งการเปิดบอลนะครับ ยังดูดีกว่า แล้วก็ skill ก็มีตัวเลือกเยอะกว่าด้วยนะครับ ทำให้ถ้าเกิดใครที่ทำ full ลิเวอร์พูลอยู่นะครับ แล้วก็มีแอนดรูโรเบอร์สันที่เป็นร่าง featured player ร่างเก่าร่างก่อนหน้านี้นะครับซิมิกัสเนี่ยก็อาจจะเป็นตัว backup นะครับ ตัวสำรองไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความฟิตด้วยนะ ถ้าเป็นสัปดาห์นี้เนี่ยอย่างน้อยเขาก็ฟอร์ม A นะครับ ก็ ถ้าฟอร์ม A ก็จับลงเป็นตัวจริงแทนโรเบอร์สันได้ ถ้าเกิดคุณมีทั้งสองคนนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ทำ full ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วเปิดได้นะครับผมเก่งหรือเปล่านะครับ ก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่จริงๆแล้วมันมีแบ็กซ้ายที่มีความสามารถมากกว่านี้ในเกมเยอะพอสมควรนะ ขึ้นอยู่กับทรัพยากรมนุษย์ของคุณนะครับ <laughs> ว่าลองลองเปรียบเทียบกับนักเตะในทีมของคุณนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ของเขาไปนะครับสำหรับนักเตะแพ็ค featured player นะครับ ฟอร์ม A สักอย่างนะครับผมใครอย่ามาขวาง <laughs> ตุ้มเข้าไป <laughs> นี่ อย่างน้อยๆนะครับผมความอึด stamina นะนึกถึงคาฟูเข้าไว้เลยครับ เต็ม max เก้าสิบเก้า ครับ วิ่งเติมเกมรุกวิ่งลงมาช่วยเกมรับได้ตลอดทั้งเกมนะครับผมก็เป็นค่าพลังที่ตัวเกมให้ความสำคัญนะครับ ว่าซิมิคัสน่าจะมีความอึดมากในแมตช์ที่ลิเวอร์พูลชนะนอริชนะ คือวิ่งสอดวิ่งเติมวิ่งช่วยเกมรับได้ดีทีเดียวนะครับ แต่จะให้มี featured player ออกมาปุ๊บ แล้วเก่งทันทีปั๊บเนี่ยเป็นไปไม่ได้เนาะก็ต้องรอให้ในชีวิตจริงนะครับผมโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ค่าพลัง base player ปรับขึ้นก่อนนะครับ ค่าพลัง base player ปรับขึ้นนะครับ แล้วก็สีบอลอาจจะเป็นสีบอลทอง สีบอลดำอะไรไปนะครับผมถึงจะมีค่าพลังที่สูงกว่านี้นะสำหรับ featured player นะครับผมมันก็ไม่ได้แบบแปลงร่างข้ามขั้นสักทีเดียวนะครับ ก็ต้องเอาร่าง base player มาตั้งต้นก่อนนะครับ ดูจังหวะเกมรับนะครับ เนี่ยบางทีเซนเตอร์มาซ้อนนะครับทำให้ข้างในอาจจะเหลือเซนเตอร์คนเดียวนะครับ บีบทไปครับ นี่ เกมรับอาจจะไม่ได้ หวือหวานะครับเท่ากับโรเบอร์สันนะโรเบอร์สันอาจจะเป็นนักเตะแบ็กที่สมดุลนิดนึงนะครับคือความเร็วอาจจะไม่ได้สูงนะครับแต่ว่าเกมรับใช้ได้นะครับเปิดบอลใช้ได้นะครับเติมเกมรุกดีครองบอลดีนะฮะ ดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่หลุดตำแหน่งไปนะครับ ข้อเสียของ Offensive Fullback ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือคือต้องบุกอะแบ็กก็ต้องบุกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดนสวนมาทางแบ็กที่บุกหลุดตำแหน่งไปเนี่ยเซนเตอร์จะมาซ้อนอุ้ย เสียบลูกนี้สวยครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะเพิ่มเกมรับนะครับอาจจะเพิ่ม skill man marking ก็ได้นะ man marking ไม่มีนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าจะเพิ่มรับหรือเพิ่มเปิดบอลนะครับถ้าเพิ่มรับก็ man marking ฮะถ้าเพิ่มเปิดบอลก็ low latest pass นะครับอย่างที่บอกไปนะ คือข้อดีของแบ็กที่มี stamina เต็ม max แบบนี้นะครับผมก็ ทำให้เราไม่เหนื่อยมากนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับบางทีช่วงท้ายเกมแบ็กบางคนก็มีหมดเหมือนกันนะครับพอมีหมดแล้วอาจจะต้องลุ้นลำบากนิดนึงนี่ อันนี้ผมอาจจะใช้งานเขาเยอะเกินไปครับทำให้อาจจะหมด <laughs> เออรีวิวก็ต้องใช้งานหนักนิดนึงนะครับทำให้อาจจะหมดแต่เล่นปกติอาจจะเล่นได้ตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับ นี่ก็มีเปิดเข้าหัวบ้างนะครับเปิดออกบ้างนะครับจังหวะกระแทกไม่อยู่เห็นไหม เออแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับบางคนเลยนะครับก็คือหน้ายังเป็นการ์ตูนอยู่นะครับยังยังไม่ใช่หน้าจริงนะครับก็อาจจะเสียอรรถรสนิดนึงนะครับในการเล่นนะฮะ ปีกไปไม่ได้ปีกตันนะก็วนๆไปวนมาครับเดี๋ยวแบ็กก็เติมครับ <laughs> พลังดำมาแล้ว <laughs> หมดแรง <laughs> ใช้งานหนักเกินไป อ่ะ ดูจังหวะเปิดอีกสักหนึ่งครั้งครับผ่อน speed นะครับเอี้ยวตัวแล้วมันแรงไปไหนไม่รู้ครับ ข้ามหัว บางทีเราอาจจะงุนหงิดก็ได้นะครับ โหดูจังหวะ cuff turn สวยครับ speed ตามไม่ทันนะ speed เก้าสิบหกแต่ก็ speed สูงกว่าแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ สิ่งที่ดีกว่าโรเบอร์สันก็คือ speed นะครับมีความเร็วมากกว่านะครับโรเบอร์สันเป็นแบ็คที่สายสมดุลไง จังหวะต่อเนื่องนะครับ ครองบอลอยู่นะครับวนไปวนมาเดี๋ยวเขาก็เติมเองครับตาม playing style อยู่แล้วนะครับ Offensive Fullback แต่ระวังโดนสวนแล้วหลุดนะครับไปเอาบอลคืนมาได้ครับ แล้ว speed ตัดเข้าไปเองครับ อย่าขวางผมผมจะลองยิง <laughs> ลองครับลอง อ่ะมาอีกทีนึงครับ speed ไปเลยอย่าขวางนั่นไงขวางกันเองครับ เอาเอาบอลคืนมาได้ครับ ให้ดูเน้นๆเลยจังหวะเปิดนะครับ fake shot ก่อนหนึ่งทีสองทีแล้ววนแตะลอดขาคาฟู <laughs> เออ ball control นะครับการครองบอลอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังน้อยกว่าโรเบอร์สันอยู่ดีนะครับผมก็มีหลายอย่างที่ด้อยกว่าโรเบอร์สันนะ แต่ก็เป็นตัวเลือกก็อย่างที่บอกไปนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ฟอร์ม A นะ เอาละครับเปิดเลียดนะครับต้องได้ อันนี้เข้าเข้าเป้าครับแต่ว่ากองหน้ายิงไม่เข้า เอาใหม่นะครับ speed บอลไปนะครับต้องลด speed ก่อนนะครับ อ่าแล้วเอี้ยวตัวนิดนึงนะครับเปิดเลียดเลียดเข้าฮอต เกมรับครับ จังหวะดัก เราก็ต้องเผชิญหน้ากับแบ็คคู่ต่อสู้นะ แบ็คซ้ายเราก็ต้องเผชิญหน้ากับแบ็คขวาคู่ต่อสู้นะครับ อืม ต้องให้ลองเปิดอีกครั้งหนึ่ง ถึงเหมือนกันครับแหมชนเสา ก็กล่าวโดยสรุปนะครับสำหรับคอสทัสซิมิกัสนะครับผมแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูล featured player ครั้งแรกของเขานะครับผมถ้าเกิดใครทำ full team ลิเวอร์พูลนะครับก็เอ่อเอาเป็นตัวทดแทนนะครับเป็นตัวสำรองของโรเบอร์สันได้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าในสัปดาห์นั้นๆเนี่ยใครฟิตกว่ากันนะครับในแมตช์ไหนใครฟิตกว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทำ full ลิเวอร์พูลนะครับหรืออาจจะไม่ได้ชอบนักเตะคนนี้เป็นการส่วนตัวนะครับก็อาจจะมีนักเตะคนอื่นนะครับผมที่มีตัวเลือกที่ดีกว่านะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Mane. Mane.